วาตารุ เอ็นโดกองกลางตัวใหม่ของ liverpool จะตอบโจทย์การขาดหายไปของกองกลางตัวรับในทีมได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยประเด็นนี้กันนะครับ อย่าลืมครับฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยนะครับ ประเด็นวิเคราะห์เจาะลึกในวงการฟุตบอลติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับวาตารุ เอ็นโดครับ สุดท้ายก็เป็นเขานะครับกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่น กัปตันทีมม้าขาวสตุตการ์ดครับเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของ liverpool เปิดตัวกันเรียบร้อย แล้วก็มีโอกาสที่จะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เจอกับบอร์นมัธเลยด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ถ้าดูกันในเรื่องของค่าตัว อาจจะไม่แพงแบบไคเซโดอาจจะไม่หวือหวาเหมือนดาวรุ่งที่ liverpool ต้องการอย่างลาเวีย แต่ถ้าถามผม ผมว่านี่คือการซื้อที่คุ้มค่าแน่ๆของ liverpool นะครับทำไมผมถึงมองแบบนั้น เรื่องแรกครับ ถ้าเรามองไปที่นักเตะญี่ปุ่นนะครับ ผมเห็นนักเตะญี่ปุ่นที่เก่งหลายๆคน แล้วก็ในหลายๆทีม ที่ไม่เคยขาดเลยก็คือตำแหน่งกองกลางเนี่ยแหละครับ ด้วยความที่ญี่ปุ่นเองเน้นในเรื่องของทักษะ เรื่องของเทคนิค เรื่องของวินัย เรื่องของความขยัน นี่คือจุดสำคัญนะครับที่ทำให้ กองกลางของญี่ปุ่นเนี่ยต้องใช้คำว่ายิ่งเป็นกองกลางตัวคุมจังหวะเกมตรงกลาง กองกลางตัวรับเนี่ยเล่นได้เนียนตาจำนวนหลายๆคนมากๆนะครับ ถ้าเราไปลองมองดูทีมต่างๆในเจลีกเนี่ยกองกลางตัวรับต้องบอกว่าเก่งทุกคนนะครับ ไปกับบอลได้ดี เสียบอลยาก แย่งบอลเก่ง คุมพื้นที่ได้ดี อันนี้คือจุดแข็งของพวกเขาเลยทีเดียว ถือว่าการที่ liverpool ไปดึงเอากัปตันทีมที่เล่นกลางรับของทีมชาติญี่ปุ่นก็หมายถึงพูดง่ายๆเลยคือว่าเอาผู้เล่นที่เก่งที่สุดของญี่ปุ่นตอนนี้แหละมาอยู่ในทีมนะครับทำให้ผมยิ่งมั่นใจเลยว่าคนนี้จะตอบโจทย์ของ liverpool แน่ๆ แล้วถ้าเราไปลงลึกรายละเอียดอีกสักหน่อยนะครับ ไปดูสถิติของวาตารุ เอ็นโดในการเล่นกับม้าขาวสตุตการ์ดมีหลายๆสถิติที่เขาทำได้อย่างโดดเด่นนะครับ ใครจะไปเชื่อว่าผู้เล่นที่มีความสูงไม่ถึง 180 เซนติเมตรอยู่ที่ประมาณสัก 178 เซนติเมตรเท่านั้นเนี่ยจะเป็นผู้เล่นที่ สามารถที่จะหม่งสกัดบอลออกมาเป็นสถิติได้เยอะมากนะครับ เขาชนะในการดวลลูกโหม่งเยอะมากๆเป็นสถิติ ถ้านับการเคลียร์บอลเนี่ยเขาเคลียร์อันดับที่ 1 ถ้าดูสถิติตั้งแต่ปี 2020 เป็นต้นมานะครับ สถิติการเคลียร์จากลูกกลางอากาศจากการโหม่งก็เป็นเขานี่แหละที่เป็นอันดับหนึ่งของบุนเดสลีกานะครับ นอกจากนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือเรื่องของการแย่งบอลนะครับ วาตารุ เอ็นโดเนี่ย นับจากสถิติเขาแย่งบอลได้เยอะที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของบุนเดสลีกาเลยนะครับ ถ้าเริ่มนับตั้งแต่ฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมานะครับยังไม่นับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเช่นการสัมผัสบอลในบริเวณหน้าปากประตูตัวเองการไปแย่งบอลในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งก็ทำได้ดีตลอดถือว่าเป็น นักเตะที่ถ้าดูจากสถิติดูจากแนวทางวิธีการของความเป็นญี่ปุ่นในการเล่นฟุตบอลแล้วเนี่ย มารวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหผมต้องใช้คำว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับหลายคนอาจจะติงในเรื่องของชื่อชั้นเรื่องของค่าตัวแน่นอนแหละครับบางทีผู้เล่นตัวรับสำหรับวงการฟุตบอลญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงโด่งดังการอยู่กับทีมอย่างสตุตการ์ดก็อาจจะไม่ได้ทำให้ค่าตัวถูกโขกถูกเรียกมากสักเท่าไหร่นั่นคือจุดดีที่ liverpool ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับแล้วการทำงานร่วมกับผู้เล่นเอเชียโดยเฉพาะผู้เล่นญี่ปุ่นของเจอร์เก้นคล็อปมีประสบการณ์มาอยู่แล้วนะครับการปั้นอย่างชินจิคางาวะที่โดดเด่นรวมไปถึงมินามิโนะที่ก็เคยมาอยู่กับ liverpool ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมใช้คำว่ามันทำให้เจอร์เก้นคล็อปเองไว้ใจแล้วก็เชื่อใจที่จะกล้าลองใช้ผู้เล่นเอเชียอย่างวาตารุ เอ็นโดะนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ ต้องพูดถึงสำหรับวาตารุ เอ็นโดะก็คือว่าด้วยความที่ liverpool ดึงวาตารุ เอ็นโดะมาเพียงแค่ค่าตัวไม่ถึง20ล้านเนี่ยมันยังมีเม็ดเงินเหลืออยู่ที่สามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอยในตำแหน่งนี้เพื่อจะมาคอยสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกับวาตารุ เอ็นโดะได้อีก1คนนะครับนี่คือหลายๆจุดเลยที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์มากๆยังไม่นับเรื่องนอกสนามนะครับที่ liverpool จะได้ประโยชน์จากการมีแฟนคลับชาวเอเชียชาวญี่ปุ่น ติดตาม liverpool มากขึ้นแน่นอนแล้วถ้าเอ็นโดเป็นแกนหลักของทีมจริงๆ การที่ผู้เล่นอย่างเอ็นโดเป็นตัวหลักปุ๊บเนี่ยโอ้โหเม็ดเงินจากการเข้ามาชมของชาวญี่ปุ่นที่แอนฟิลด์เยอะขึ้นอีกแน่ๆนะครับอย่างผมเคยไปเห็น เกาหลีเนี่ยไปดูซนฮึงมินที่สเปอร์จนกระทั่งช็อปของสเปอร์เนี่ยต้องจ้างพนักงานขายเป็นชาวเกาหลีมาแล้วดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างครับถ้าเอ็นโดเปรี้ยงปร้างกับ liverpool จริงๆไม่แน่ครับช็อปของ liverpool ที่แอนฟิลด์อาจจะต้องมีพนักงานขายเป็นชาวญี่ปุ่นเพื่อที่จะมาตอบสนองคนญี่ปุ่นที่เข้ามาชมที่แอนฟิลด์มาซื้อของที่ระลึกก็เป็นได้นะครับอันนั้นดีลของวาตารุ เอ็นโดผมมองเลยครับว่ามันได้ประโยชน์ทั้งคุณภาพของเอ็นโดในการเป็นผู้เล่นญี่ปุ่นกับการเล่นกลางรับที่โดดเด่นอยู่แล้ว คุณภาพของเอ็นโดจากการไปทำให้ทีมอย่างสตุตการ์ดอาจจะไม่ถึงกับเป็นทีมใหญ่แต่สถิติส่วนตัวของเขาในการทำออกมาเล่นบุนเดสลีกายอดเยี่ยมมากๆรวมไปถึงเรื่องราวนอกสนามอีกต่างหากโอ้ดูแล้วมองมุมไหน liverpool ก็ได้ประโยชน์จากดีลนี้นะครับนั่นคือเรื่องราวของวาตารุ เอ็นโดที่เอามาพูดคุยกันนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยแล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ